สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ ปั่นมาอยู่ในโครงการเฟ้นหาเชฟมืออาชีพกับโครงการปั้นฝันเชฟน้อยสู่มืออาชีพค่ะ คราวที่แล้วนะคะ เราไปงานเปิดตัวมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เดินทางมาสู่รอบตัดสินแล้ว แบบนี้ใครจะเป็นผู้ชนะนะคะ เราตามปัดไปดูข้างในกันเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะตอนนี้เราอยู่กับน้องๆผู้ชนะในโครงการนี้นะคะ ต้องถามความรู้สึกกันสักนิดนึงว่ากว่าจะมาถึงการตัดสินเนี่ยเขาผ่านอะไรกันมาบ้างสวัสดีน้องๆทั้งสามคนนะคะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างเพราะว่าเป็นผู้ชนะทั้งสามคนเลย
ก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นที่ได้มาร่วมโครงการนี้ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณทาง ซี พี เอฟ แล้วก็ขอบคุณนาราแล้วก็ศูนย์บ่มเพาะอาชีวะเสาวภาด้วยครับที่ให้ให้โอกาสเด็กนักเรียนอย่างพวกผมโชว์ความสามารถครับ
ค่ะ ค่ะแต่ละคนทำเมนูอะไรบ้างดีกว่าอยากจะให้เล่านิดนึง
ผมทำเป็นไก่ย่างพริกเผาห่อใบเตยซอสไข่เค็มครับผม
ค่ะ ค่ะ
เป็นการประยุกต์ระหว่างเอาพริกเผาแล้วก็ไข่เค็มมากินเข้าให้เข้ากัน
อืม จ้ะ อ่ะด้านนี้จ้ะ
อ่าส่วนของโน่นะคะจะเป็นข้าวมันส้มตำไก่ย่างพริกแกงเผ็ดค่ะก็เซตเนี้ยค่ะเป็นเซตไทยโบราณคือมันจะมีมาอยู่แล้วมี
ค่ะ ค่ะ
แต่ก่อนมันจะมีข้าวมันส้มตำแกงเผ็ดไก่แล้วก็มีไข่วงเดือยไข่ไอ้น้ำพริกมะขามแล้วก็ผักทานตามใจชอบใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทางนาราค่ะเขาให้โจทย์มาว่าอยากได้ไก่ย่างแต่เรามีแกงเผ็ดไก่
อ๋อ ค่ะ
เราก็เลยเอาพริกแกงเผ็ดไก่นะคะไปหมักในตัวไก่ย่างพอลองเอามา mix กันแล้วมันเข้ากันดีก็เลย
นำเสนอ
ออกมาเป็นไก่ข้าวมันไก่ย่างพริกแกงเผ็ดนะคะส้มตำใช่
เอ่อ เอ่อนำเสนอให้คณะกรรมการ
ใช่ค่ะ
อ่าด้านอาร์ละจ๊ะ
ของผมเป็นไก่ย่างน้ำจิ้มแจ่วข้าวเหนียวใบตองคือผมอะเป็นคนที่ชอบกินน้ำจิ้มแจ่วผมก็เลยอยากจะนำน้ำจิ้มแจ่วมาเป็นส่วนผสมหลักในการทำไก่ด้วยครับ
ค่ะ ตอนแรกรางวัลเนี้ยคือเขาจะมีให้ผู้ชนะคนเดียวกลายเป็นว่าทั้งสามคนได้รับรางวัลหมดเลยตัวเองรู้สึกแบบว่ามันแบบมันภูมิใจยังไงแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันยังไงอะมันชนะทั้งสามคนเลยอะ
ใช่ครับ
ดีใจค่ะที่แบบชนะไปด้วยกันถึงแม้พวกแบบพวกหนูจะแบบใครชนะแค่คนใดคนหนึ่งแต่ก็เป็นทีมเดียวกันอยู่ดีเพราะว่าทุกคนช่วยกันเต็มที่
อ่าอ่ะอาร์ตครับ
ผมก็รู้สึกว่ามันดีใจครับที่แบบทุกคนชนะด้วยกันเพราะว่าทุกคนก็ช่วยกันทำทำกันเป็นทีมอะครับ
สำหรับผมผมคิดว่าเมนูอาหารที่เราเตรียมมาในวันนี้ทุกคนเตรียมมาในด้านที่ไม่เหมือนกันครับผมแสดงถึงความเป็นตัวตนของแต่ละคนด้วยครับ
อืม อื
แล้วก็ผมคิดว่าทางนาราน่าจะชอบถึงความเป็นตัวตนของพวกเราแต่ละคนครับ
อืม อืมคือแต่ละคนก็จะเป็นผู้ชนะในคนละรูปแบบกัน อันของด้านนี้อะไรคะ
อ๋อเป็นการ create ครับสร้างสรรค์เมนูครับ
อ่า อืมของน้องโน่จ้ะ
ประยุกต์ไทยเดิมค่ะ
ประยุกต์ไทยเดิมอาละอาร์ต
ใช่
ของผมเป็นการนำเสนออะไรแบบง่ายๆให้มันดูว้าวครับ
อ๋อ
อืม
ตอนคณะกรรมการชิมไปแล้วอะ
รู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับแอบแบบกังวลนิดๆครับ
เออ
ว่ามันจะดีไหม
เอออ่ะตัวโน่จ้ะ
โอ้ยตื่นเต้นค่ะยืนไม่เป็นสุขเลยค่ะแต่ก็แบบผลที่ออกมาก็เป็นตามที่คาดไว้ค่ะ
อ่ะส่วนด้านนี้นะจ๊ะ
อ๋อก็ มีความตื่นเต้นครับแล้วก็คิดว่าพอกรรมการยินเข้าไปคำแรกแล้วเขาออกมาเป็นคำชมนะครับก็แบบตื้นตันที่ว่าความพยายามของเราทั้งหมดประสบความสำเร็จครับ
ค่ะ ค่ะ เราได้อะไรจากโครงการนี้จะไปต่อยอดได้บ้าง
ผมได้เยอะเลยครับ ผมต้องขอบคุณทางเชฟซีพีแล้วก็อาจารย์ด้วยครับที่ช่วยสอนพวกผมช่วยชี้แนะให้มันไปในทางที่ดีก่อนจะได้เมนูแต่ละเมนูมามันก็ยากอยู่อะครับ
อืม อย่างด้านนี้เห็นบอกว่าเชฟเขาก็จะไกด์ตลอด
ใช่ครับ
หนูหนูรู้สึกว่าแบบการที่เรามีเชฟมีคนที่เป็นระดับมืออาชีพมาไกด์เราในการที่เราให้เราทำอาหารให้กับคณะกรรมการมันทำให้เราเพิ่มพูนทักษะได้ยังไงบ้าง
การที่มีผู้ชี้แนะหรือว่าผู้แนะนำที่ดีนะครับสิ่งที่เราตั้งใจทำก็จะออกมาดีด้วยการที่มีมืออาชีพไม่ว่าจะเป็นทั้งเชฟแล้วก็ครูอาจารย์นะครับแนะนำในสิ่งที่ดีที่สุดให้สำหรับลูกศิษย์อยู่แล้วนะครับทักษะพวกนี้มันก็จะติดตัวคนที่เชฟสอนไปด้วยครับแล้วก็ให้เราไปต่อยอดแตกหน่อไปได้อีกครับผม
อืมแสดงว่าได้อะไรจากโครงการนี้เยอะมาก
ครับ
สำหรับโน่ค่ะได้อะไรบ้างจากโครงการนี้
ได้ประสบการณ์จริงอะค่ะก็คือรู้จักแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าแบบการเวลาลงสนามจริงใช่ไหมคะขอบคุณค่ะขอบคุณทาง
อืม ค่ะ
ซี พี เอฟ แล้วก็ ซี พี เฟมมา
ค่ะ
วิทยาลัยอาชีวศึกษาแล้วก็เชฟเพื่อนๆค่ะที่ว่าคอยแบบคอยช่วยให้คำแนะนำ
ค่ะ
รู้สึกประทับใจมากค่ะ น้องๆเก่งกันมากเลยนะคะ เพราะว่าเราได้พบน้องน้องเนี่ยหนึ่งเดือนมาแล้ว แล้วก็ได้โยนโจทย์ไปว่าอ่ะลองไปทำดูซิว่าถ้าเผื่อจะทำไก่ย่างเนี่ยจะนำเสนอยังไง แล้ววันนี้ที่เห็นเนี่ยเป็นอะไรที่ประทับใจมาก เพราะว่าเกินคาดค่ะ ทุกอย่างสวยงามรสชาติอร่อย เพราะว่าเราก็ไม่ได้คิดว่าน้องๆเนี่ยจะเอาพริกแกงแดงไปหมักกับไก่ แล้วก็มีซอสน้ำพริกเผาไข่เค็ม คือเป็นอะไรที่ต้องพูดว่าสร้างสรรค์มากๆเลยนะคะ เกินคาดจริงๆค่ะ เป็นการตัดสินใจที่ยากมาก เลยทางกรรมการก็ต้องขอคุยกันว่าจริงๆน้องทุกคนเนี่ยเป็นที่หนึ่งทุกคนนะคะ เพราะว่าได้ตั้งใจ ที่จะทำไก่ย่างมาให้เราชิมนะคะ แต่แน่นอนเอ่อมันก็จะมีจานหนึ่งที่อาจจะเอ่อเด่นสุดนะคะ ก็คือเป็นจานที่เป็นไก่ย่างน้ำจิ้มแจ่ว โดยรสชาติโดยการนำภาชนะมาตกแต่งให้จานไก่ย่างธรรมดาธรรมดาเนี่ยดูมีราคาสูงขึ้นได้และน่าทานด้วยค่ะ ทางคณะกรรมการนาราและอาหารนาราก็รู้สึกเป็นเกียรตินะคะ ที่ทาง ซี พี เอฟ ได้ติดต่อมาให้เรามาเป็นกรรมการตัดสินการทำอาหารของน้องๆนะคะ แล้วก็รู้สึกภูมิใจนะคะที่เห็นเด็กเยาวชนเนี่ยมีความสามารถ แล้วก็เชื่อว่าเด็กทุกคนที่มาอยู่ในโครงการของ ซี พี มี ซี พี สนับสนุนเนี่ยจะเป็นเชฟที่ประสบความสำเร็จแน่นอนเลยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้อยู่กับเชฟเอนะคะเชฟเอเป็นคนที่สอนน้องๆคอยไกด์คอยประคบประหงมทั้งสามคนนะคะที่เป็นผู้เข้าแข่งขันในโครงการนี้นะคะสวัสดีค่ะเชฟค่ะ
ครับ
เห็นบอกว่า train น้องๆคอยประคบประหงมตลอดแล้วก็ไกด์ตลอด
ใช่ครับ ครับ
น้องๆแววเป็นไงบ้างคะเชฟคะ
ก็คือความสามารถของน้องแต่ละคนเนี่ยมีความสามารถเฉพาะตัวอยู่แล้ว แต่ว่าเราเอาความสามารถของเขาอะมาปรับปรุงนิดหน่อย
ค่ะ ค่ะ
เพิ่มเทคนิคให้น้องๆเข้าไป
ค่ะ
ความสามารถเขาก็จะมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นครับ
ค่ะอย่างเทคนิคที่เชฟสอนเนี่ยค่ะเป็นเทคนิคอะไรที่แบบว่าเพิ่มเติมให้เขาคะ
ครับ อ่า เทคนิคของเขาที่เราสอนเนี่ยก็จะเป็นเพิ่มความเร็วให้เขาไป เพราะว่าจากความสามารถเขาอาจจะไม่ค่อยกล้าที่จะจับมีดหรืออุปกรณ์ในบางอย่าง
อ๋อ ค่ะ
ความเร็วการใช้มีด การใช้อุปกรณ์
ค่ะ
ความเร็ว อ่า แล้วก็ในเรื่องของการใช้วัตถุดิบ
ค่ะ
ซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักว่าจะเป็นหมูไก่ปลาตัวไหนก็แล้วแต่เราก็แนะนำเขาว่าใช้ยังไงส่วนไหนที่เหมาะสมหรือใช้งานแบบไหนที่เหมาะกับโอกาสดีกว่า
ค่ะ ค่ะเออแล้วหลังจากที่เชฟไกด์เขาแล้วความภูมิใจที่น้องๆเนี่ยคือมีเมนูที่ค่อนข้างหลากหลายแล้วก็น่าสนใจทุกๆเมนูเลยเชฟภูมิใจยังไงบ้างกับเขาคะ
ใช่ครับ ครับ ก็ภูมิใจนะครับที่เราตั้งใจที่จะทำให้น้องเขาได้ใช้วัตถุดิบใหม่ มีคุณภาพ
ค่ะ
และมีประสิทธิภาพที่เขาสามารถที่จะพัฒนาให้ผู้บริโภคทุกคนได้ทาน
ค่ะ
แล้วก็ เขาก็ยอมรับที่ อะไรใหม่ๆที่เราเคยสอนเทคนิคหลายๆอย่างให้เขาปรับปรุงได้เพิ่มขึ้น
ค่ะอย่างน้องๆเนี่ยเห็นอยู่แล้วว่ามีพื้นฐานพอสมควรอะไรที่เชฟอยากจะให้เขาเพิ่มเติมสำหรับการที่เขาผ่านโครงการนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยบ้างคะ
อืม หวังว่าหลังจากผ่านโครงการนี้ไปแล้ว ตัวน้องๆเขาจะนำเทคนิคที่ได้จากทาง ซี พี
ค่ะค่ะ
ที่ได้ร่วมโครงการนี้ แล้วเขาจะนำไปพัฒนาตัวของเขาเองภายในอนาคต
ค่ะ
เพิ่มมากขึ้น เพื่อจะเป็นได้เชฟที่มีชื่อเสียงแล้วก็โด่งดังขึ้นไปครับ
ค่ะ เชฟมองว่าโครงการนี้ให้ประโยชน์อะไรกับน้องๆ
โครงการนี้ให้ประโยชน์น้องๆก็คือว่าอย่างน้อยน้องเขาได้มีทักษะการทำอาหารเพิ่มขึ้น
ค่ะ
วัตถุดิบที่มีคุณภาพ มีประโยชน์ มีคุณภาพ แล้วจะเอาไปทำแบบไหน ลักษณะรูปแบบอาหารชนิดไหนเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งอาหารเนี่ยมันมีหลายแบบ เราไม่ได้จำกัดที่ว่าคุณต้องทำแต่อาหารไทย ซึ่งสามารถน้องๆสามารถเอาไปทำอาหารยุโรป อาหารอิตาเลียนอะไรแบบนี้ได้ด้วยเช่นกันครับ คืออยากให้ทุกคนเนี่ยเริ่มหันมาสนใจเรื่องอาหารการกินที่มีคุณภาพมากขึ้น
ค่ะ
เพราะว่าถ้าถ้าคุณไม่สนใจตั้งแต่ตอนนี้
ค่ะ
ภายภาคหน้าเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าจะมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรบ้างมาก
ค่ะ โดยใช้วัตถุดิบคุณภาพด้วยนะคะคุณผู้ชมจะทำให้อาหารของคุณเนี่ยมีคุณค่าแล้วก็ถือว่ารสชาติเนี่ยถือว่าต้องเด็ดอ่ะมันต้องมาจากวัตถุดิบจริงๆด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับถ้าวัตถุดิบดีรสเรื่องรสชาติเนี่ยต้องมาเป็นอันดับสอง
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะขอบคุณเชฟนะคะ
ได้ครับ
ถือเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะที่เปิดโอกาสให้น้องๆที่มีความฝันด้านการเป็นเชฟได้เข้ามาสู่แวดวงเชฟและได้มาสัมผัสประสบการณ์จริงจากผู้เชี่ยวชาญนะคะใครที่อยากจะมาร่วมโครงการนี้รอติดตามกันได้ในโอกาสต่อไปค่ะสำหรับใครที่มีเรื่องราวแปลกๆเด็ดๆโดนๆนะคะส่งกันเข้ามาเยอะๆค่ะทางเพจ Facebook ลุยกองข่าวลูกปัดและรายการลุยกองข่าวพร้อมจะไปลุยทุกที่ที่คุณบอกมาค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของลุยกองข่าวลูกปัดลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน True ห้า จี ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก เร็วแรงสุดในไทย